สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะพาทัวร์สวนดอกไม้ที่บ้านห้วยสำราญจังหวัดอุดรธานีนะคะ อันนี้เป็นแปลงคัตเตอร์สีขาวนะคะ อันนี้ใส่ไฟตอนกลางคืนค่ะ การใส่ไฟก็ใส่ตอน 6:30ถึงประมาณ 4-5 ทุ่มนะคะ ใส่ประมาณ 20-30 วัน เพื่อให้เขาต้นยืดสูงขึ้น ฝั่งนู้นนะคะคือ ที่กำลังยืดแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเพิ่งใส่ไปนะคะ อันนี้เป็นดาวเรืองนะคะ ปลูกได้ประมาณเดือนนิดๆนะคะ ใส่ตะข่ายด้วยนะคะ ประมาณนี้สวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูต้นพันธุ์ดอกคัตเตอร์สีม่วงนะคะ อันนี้คือต้นพันธุ์ที่เราตัดเหลือตอเรียบร้อยนะคะ รอประมาณ 3-4 สัปดาห์นะคะ ไม่เกิน 1 เดือนค่ะ เขาก็จะแตกพุ่มประมาณนี้นะคะ เราก็สามารถดึงเอาด้านข้างแบบนี้นะคะ ที่มันติดรากนะคะ เอาไปปลูกได้เลยค่ะ นี่วิธีการขยายพันธุ์ของคัตเตอร์มาการเร็ตโดยทั่วไปนะคะ เราจะเอาไปปลูกหรือเราจะเอาไปปักชำเพื่อที่จะให้รากเขาเยอะก่อนก็ได้ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ทักเพจ Facebook มาได้เลยนะคะ ต้นละ 2 บาทค่ะ มีเยอะมากเลยนะคะ ต้นพันธุ์สวยๆเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ลักษณะดอกอันนี้คือแก่แล้วนะคะ จริงๆสีเขาจะเข้มสดใสมาก อันนี้กล้องสดนะคะ ต้นละ 2 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า สวยๆเลยค่ะ ใบแบบสวยมาก ถ้าใครยังไม่มีสีม่วง ทักแชทมาเลยนะคะ นี่ อันนี้คือต้นพันธุ์สวยๆนะคะ สวยมากค่ะ มีพร้อมส่งนะคะ ถ้าใครดูผ่าน YouTube นะคะ ก็แอดเบอร์มาไลน์มาได้เลยนะคะ อันนี้เป็นแปลงคัตเตอร์สีม่วงนะคะ แล้วก็ฝั่งด้านข้างจะเป็นสีขาวค่ะ วิธีการขยายพันธุ์เหมือนกันเลยค่ะ ต้นสวยมากเลยนะคะ ลูกค้า